นี่มาคนเดียวฮะมาคนเดียวแอบหนีพี่โมมาเที่ยวแต่ว่ามีพิธีกรรับเชิญครับคนนี้ดังเลยคนนี้ดังดังมากใครๆก็รู้จักเขาเขาคือนันเน็กนี่ครับ เอานันเน็กปะเนี่ย
ผมเหรอ
น่า
อ๋อใช่ก็ได้ครับ
ใช่นันเน็กหน้าเหมือนนันเน็กใช่ไหม
เหมือนตรงไหนเหมือนตรงไหนดู
เหมือนทุกนี้พี่นิกมาอยู่คู่กับผมพี่โมแล้วกันพี่โมผมทิ้งไว้กรุงเทพแล้วแม่งเป็นคนเลวทิ้งแม่งไว้กรุงเทพ
แถวนี้มันไม่มีใครที่จะเล่นกับคุณเลยเหรอครับ
ไม่มีแล้วพี่นั่นแหละวันนี้อยู่กันที่
ใช่ไหม ที่ไหน
ที่ภู
ภูกระดึง
ภูเก็ตภูกระดึงบ้าทะเลไปทำบ้าเลยภูกระดึงเดี๋ยวนี้จะพาเที่ยวพาเที่ยว
อ่ะ
ลำพังเราสองคนเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ทางด้านการพาเที่ยว
ก็ดูหน้าแต่ละคนก็ไม่น่าจะฉลาดเท่าไหร่
<laughs> อ้าวเดี๋ยวจะมีพี่ชายเราพาเที่ยวคนหนึ่งอ่าเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวรู้เดี๋ยวไปเจอเขาในนั้นเขาไว้ที่ร้านกาแฟ
ใคร
ไปไปเดี๋ยวไปร้านกาแฟร้านกาแฟไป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 
อ่ะโอเค ไปไปกัน
เออนัดกัน
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
นัดกันไว้ที่นี่นี่เขานั่งอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่นี่มึงไม่เห็นหัวพี่เขาเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเหรออยู่นี่อ่ะ
อ่าพี่พงษ์พี่พงษ์
พี่พงศ์ก็เป็นพี่ที่คอยขับรถ
คอยให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกเวลาออกกอง
คอยสร้างภาระเป็นภาระแล้วคอยมาดูเดินขาไม่ดีที่เขาไม่ได้เก่งแค่ขับรถนะเขามีความสามารถอื่นด้วยนะ
อ่า อะไรฮะ
เก่งเรื่องการ burn การ burn เอ้ยการการบิน
การบิน
ยกลอยนะ ยกลอยนะ
ยกลอยลอย
ยกเครื่องยกเครื่องเออสองสูบด้วย
ขอยกเครื่องลอย
สูบบุหรี่กับสูบกัญชาใช่ไหม
เออที่มาของโดรนนะครับเวลาการจับโดรนที่ต้องจับอย่างนี้นะ
อ่า
อย่างนี้ก่อนคือให้ให้มือสัมผัสที่ดีก่อนแล้วค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นถ้าไปขึ้นไม่ได้ไม่ได้ก่อน
อย่างนี้ อ่า ไม่ได้ล่วง
ร้องร้องร้องเราร้องตกใจร้อง
อ๋อเราร้องตกใจกลัวจะทำเครื่องพังอ่ะโอเค
อ๋อ อาจารย์พิสิทธิ์เลยนะสอนก็มาเลยนะครั้งแรกเนี่ยตอนนี้เขาเขาถามแล้วอาจารย์พิสิทธิ์ไหนเขาไม่เห็นรู้จักเลยตอนนี้เขาบินเก่งตอนนี้เขาคือเขาเก่งที่สุดแล้ว
ทำไมครับ อ๋อ พี่เป็นคนอย่างนี้เหรอเนี่ย
มีคนด้วยคนด้วยที่สอนอาจารย์แม่น
เป็นคนใคร อาจารย์แว่น
สองคนเลยกาดทีเดียวเลยไม่มึงอะสองคนมึงอะสองคนกาดสองคน
เดี๋ยว
อย่าไปแซวเขามากนะ
เฮ้ย
ตัวข้างหลังนั่งเหมือนครูพละ
ครูพละเนี่ยไม่รู้ว่าเขาซ่อนแก้วกาแฟไว้อยู่หรือเปล่ามึงอาจจะหน้าเบี้ยวโดยไม่รู้ตัวได้
ครู ทำไม เอ้ย
อ่า
ครูพละปากแก้วกาแฟแล้ววันนี้ก็รู้จักอีกคนนึงอันนี้รู้จักแบบ soft ๆแล้วกัน soft ๆพี่พงษ์นะพงษ์ทั่วไทย
อ่า
อะไรวะอะไรวะ
เที่ยวไงเที่ยว
โอเค
อ๋อเที่ยวเที่ยว
พาเที่ยวหน่อยนะพี่ได้ไหม
เดี๋ยวได้ภาพสวยๆเดี๋ยวภาพสวยๆฝากเลยอ่าเดี๋ยวภาพ
อ่า
ฝากไหน
สวยๆฝากให้คนดูดูเยอะๆเลยภาพแบบแจ่มๆเลยแจ่มๆไซส์สามสองสามหกอะไรเงี้ย
อ๋อฝากให้คุณชมดู
อะไรวะ
รูปใช่ไหม
ไซส์รูปขนาดรูปเดี๋ยวจัดให้เลย
พอหอมปากหอมคอนะ
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อเดี๋ยวจะ
อ่า
โอเค
พาไปเที่ยวที่ไหนอีกเดี๋ยวก็ดูกันเดี๋ยวดูกันไปโอ้คลิปนี้ยาวดูแล้วอะ
โอเค เออยาวยาว
อยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว และ ยิ่ง แน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ อยากจะ เหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว และ ยิ่งแน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธออยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอใจฉันอยู่ได้อย่างไร และ ยิ่ง แน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่ฉันเหงาทุกครั้งที่คิดถึงเธอ